ไปดู YouTube ตลอด
เธอเอาแทน เธออิจฉานี่นะแล้วเขาไม่แย่งก็แสดงว่าจริงๆแล้วอาหารนะไม่ใช่ผล
สุดอะ
ตัวนี้เฝ้าผมตลอดเลยผมแอบดู เขาฉลาดพอที่จะใช้เราเป็นเครื่องมือครับถึงการยอมแพ้แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าจังหวะมันเริ่มจากอะไรครับมีเรื่องไม่มีเรื่องหรือว่าอยู่ใน control ไหมครับให้เราดูทรงหูเป็นหลักคือจริงๆอ่ะถ้าเราจะแก้จริงๆครับเราต้องแก้ด้วยจังหวะเนี่ยท่าน่ารักที่ผมพูดถึงนอนหลอกให้เกาพุงแต่เลียที่กางเกงมาครับ
อืม
กัดเลียทับพิงคือการข่มคือเวลาที่เรารักเขามากๆครับแต่เราใส่จังหวะผิดอ่ะน้องหมาจะไม่ง้อเราแค่นั้นเอง
หมอบอกโชว์เขา
ว่ามิกกี้เนี่ยเขาไม่มานั่งกินแบบนี้ใช่ไหมครับปกติถ้าไม่ทำก็แสดงว่าการเปลี่ยนจังหวะของเรานิดเดียวครับมีผลเวลาเราจะเอาอะไรครับอย่าลังเลอ้าวไม่เอาด้วยอ้าวไม่เอาด้วยเป็นอย่างนี้ครับแล้วเวลาเขารู้สึกว่าเขาโดนกดดันมากๆกับสิ่งของกินเนี่ยส่วนมากเขาจะปล่อยชีสปุ๊บแล้วกัด ดูดิ ดูดีจะตายอ่ะ
ดูเรียบร้อยเนาะ
ผมสนใจนี่ eye contact นี่สนใจนี้เวลาเราเดินแล้วเขาสนใจเราไหมนี่ สวัสดีครับนี่นะครับเราไปดูน้องหมาของคุณหมอนะครับน่ารักทั้ง3ตัวเลยซึ่งคุณหมอนะครับก็สอนทั้งหมาทั้ง3ตัวได้ดีมากหลายๆคนจะงงนะครับว่าคุณหมอท่านนี้คือใครผมมีเพจมาฝากครับคุณหมอฝนคุณหมอแนนครับเกี่ยวกับ transgender นะครับเดี๋ยวผมจะลง เพจไว้ให้ใครสนใจลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับ transgender นะครับกลับมาเรื่องของเราต่อ
เวลาเอาเข้ามาเขาก็จะนอนเฝ้า
อ่ะเดี๋ยวเราเอาลองแบบปกติแล้วหมาบ้านนี้ต้องป้อนไหม
อ่ะลองเลยลองเลยลอง อ่ะทำไมอ่ะ มันไม่ทานหรอเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่แย่งก็แสดงว่าจริงๆแล้วอาหารนะไม่ใช่ผลผลคือข้างบน ถ้ามันจะแย่งมันควรจะแย่งหมดสตาร์ทอะไม่ใช่เรื่องอาหารเป็นเรื่องของสารแวดล้อมข้างบนแต่เจ้านี่ก็ระแวงนะ ตั้งแต่มานี่มาเร็ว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 เห็นไหมถ้ามันชอบของเล่นของอาหารจริงอะผมเรียกมันต้องไม่มาถูกไหมมันยังยอมผ่าจากอาหารที่แบบมันมีปัญหาครับแสดงว่าจริงๆแล้วอะไม่ใช่เรื่องอาหารแล้วที่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องอาณาเขตข้างบนแต่สั่งคอยได้ไหมครับแอะแสงแดดมานี่มา เก่งมากเลย
มันสร้างภาพค่ะ
ไม่เอายังไม่
อุ้ย เนี่ยแค่เนี้ยแหละค่ะ แต่แม่บ้านทั้งสองคนจะบอกว่าถ้าพี่ไม่อยู่ไม่เกิดเขาสงบกันดีมากเลย
ไม่ไม่เคยเลย
ต่างคนต่างอยู่เล่นกันงงเงี้ย
มีบางวันเล่นด้วย
กินข้าวอันเดียวกันเล่นอันเดียวกันไม่เคย
พอคุณเจ้าของกลับมาปุ๊บมันจะเป็นคนละตัว
ใช่ ใช่
เฮ้ยอย่าพิงอย่าพิง
แต่ตกใจมาก
เอาห้ามพิงไง
เป็นแอมเบอร์มากกว่า
มันก็จะแบบว่ามีพลัง
แอมเบอร์จะแบบสุดๆอ่ะ
ตัวนี้เฝ้าผมตลอดเลยผมแอบดู
สีขาวนั่นเหรอคะ
จ้องผมไม่วางตาเลย
กี้
ใช่เวลาจ้องอ่ะ
จ้องไม่วางตาเลยนะ
บอกแล้วตัวแสบนี่แหละ
ล็อกเป้าผมเลยอะแต่ว่าอารมณ์สังเกตหูนะครับหูลู่อยู่ข้างคอแสดงว่าเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอะถูกต้องนะ อันนี้อันตรายกว่าอีกนะถ้าพูดเขาจ้องผมแต่หูอย่างนี้นะยังแค่ confidence นะแต่นี่มันจ้องผมด้วยความ relax อะ
อืม
แสดงว่าเขาเข้าใจว่าเขาทำถูกต้องแล้วเขาต้องเฝ้าก่อนไอ้นี่มันตกลงมาไม้ไหนวะ
ว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ จากที่นั่งดูนั่งวิเคราะห์เนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่ขาดไปจริงๆครับคือเรื่องของจังหวะการเริ่มต้นเท่านั้นเองเพราะว่าทั้ง3ตัวเนี่ยคุณหมอแนนสามารถสั่งเองได้หมดเลย obedient ดีมากแต่แค่กลายเป็นว่าทั้ง3ตัวเก่งเฉพาะช่อง skill ครับดูดิ
เนาะ
ดูดีจะตายอ่ะ
ก็ดูเรียบร้อยเนาะ
มันไม่ได้อย่างนี้หรอปกติแล้วอ่ะ
ไม่
ไม่แต่ถ้าให้กินเขาก็อย่างนี้นะ
เออใช่
ถ้ากินด้วยกันอะกิน
กินเขา
แบบ
ได้
ก็เป็นอย่างนี้
นี้ใช่ไหมอันนี้ผมว่าสวยงามมากอ่ะ
คือมันมีช็อตที่เขาอาละวาดที่เรารู้สึกว่าเรากลัวว่าเขาโตกว่านี้เขาจะหนักกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
คอยก่อน คอยก่อน
อ่ะก็จริงๆก็มีประเด็นเรื่องชีสนั่นแหละเนาะที่แบบ
โมโหสุดๆสุดๆเลยคือชีส
ดูโมโหจริงๆคือเรื่องชีส
อืม
กับเรื่องข้างบนห้อง
ชอบ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นอน
กับการที่พี่ฟันพี่แนนกลับมาแล้วฉันต้องได้ก่อน
ได้ฉันตอบ
ที่ผมชอบย้ำพูดเสมอๆในช่วงหลังนี้ก็คือช่อง skill ช่อง behave ช่อง skill คือความสามารถนั่งคอยหมอบคอยรออะไรก็ตามนะครับช่อง behave คือพฤติกรรมที่เขาควรจะเกิดขึ้นเองหรือ duty หรือหน้าที่ที่เขาควรจะ connect กับเราเองวันนี้ผมก็เลยไปนั่งดูครับนั่งบันทึกนั่งดูกิจกรรมต่างๆนั่งคุยกับคุณหมอทั้งสองท่านนะครับ ได้ข้อมูลมาว่า น้องหมา3ตัวเนี้ยอย่างน้องยอร์กไชร์นะครับก็จะชอบมีอาการเห่าสั่ง คือติดเลย
ไม่ มีคนแย่งไปเขาก็จะไม่วิ่งไปแย่ง
ก็จะบอกให้เราไปเอา
แต่เขาจะมาฟ้องแล้วให้เราไปเอา
ใช่
เขาฉลาดพอที่จะใช้เราเป็นเครื่องมือครับ
ไม่เอา
ตัวนี้หก
โอ้
นู่นไงไปเอามา
เนี่ยชอบชวนพี่เล่นท่าเนี้ยตอนกลางคืน
เนี่ยเอาได้แต่ไม่เอานี่ผมแนะนำนะ
ค่ะ
แย่งออกมานะแล้วอย่าโยนทันที ซ่อนกันได้
<laughs>
เขาจะนอนให้กี่
กินเลย
ลูกน้องของ
คือผมมามองว่าคุณขวัญ บางตัวบางจังหวะอาจจะมองคุณขวัญคือสมบัติ คือเหมือนเขามาเป็นตัวแรกใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับเขาติดกับการเห่าบอกอะไรบางอย่างแล้วทั้งเจ้าของทั้งน้องแม่บ้านนะครับพยายามหาคำตอบให้เขาซึ่งเขาก็เลยติดมาเป็นนิสัยครับว่าจะเอาอะไรก็คือใช้เสียงเห่าไปอย่างเดียวก่อนเลยคราวนี้ผมก็เลยใส่เทคนิคไว้ให้ครับว่าแล้วเราจะทำยังไงแก้ปัญหาการเห่าสั่งยังไงเจ้ามิกิก็เนี่ยท่าน่ารักที่ผมพูดถึงแล้วก็อีกตัวนึงคือน้องมอร์ติสครับน้องมอร์ติสนิสัยก็อีกแบบนึงเลยเป็นนิสัยอยู่นิ่งๆสันโดษสันโดษแต่ความน่าแปลกใจครับเมื่อเราเปลี่ยนจังหวะแม้แต่นิดเดียวครับน้องหมาจากไม่ยอมกินกับมือนะครับก็มาขอต่อคิวกินด้วยนอนหลอกให้เกาพุงตะเกียบผมยังไม่ทันดูเลยเขามายังไงครับเขาจากตรงนู้นเขามายังไงมาเดินมาเองใช่ไหมไม่ได้เรียกถูกไหม
เดิน แล้วก็แปะ
แล้วก็มาแปะแล้วก็หงายพุงใช่ไหมแล้วคุณขวัญเห็นคุณขวัญก็เกาพุงถูกไหม
ใช่ ใช่
นั่นคือจังหวะสองที่ผมพูดถึง
จำเลย
แล้วถ้าหยุดปุ๊บมองหน้า
มองหน้าแล้วตอน
มีโมโหใส่ด้วยนะ
อันนั้นแสดงว่าเจ้าอารมณ์
อืม
แต่อย่างที่บอกคือมันเจ้าอารมณ์ด้วยท่าน่ารักว่าบุคลิกมันดีนะต่อให้มันไม่ได้แบบหรูลู่นะแต่มันก็ไม่กระโดดแย่งหรือโมโหใส่นะ
แต่บนห้องนอน มันเป็นอีกแบบนึง
ที่เรารักเขามากๆครับแต่เราใส่จังหวะผิดอ่ะน้องหมาจะไม่ง้อเราแค่นั้นเอง
นั่งก่อน
พอไม่ง้อปุ๊บเขารู้สึกว่าเรียกคำพูดของเราครับ มันไม่ศักดิ์สิทธิ์พออ่ะวันนี้ที่เรียกผมไปน้อง French Bulldog ครับน้องแสงแดด น้องแสงแดดเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ ดีคุณหมอควบคุมได้ดีพฤติกรรมเขาก็โอเคดีนะแต่ถ้ามีเรื่องของข้าวหรือมีเรื่องของสถานที่ที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นห้องนอนเนี่ยครับเขาดูเป็นคนละตัวเลยซึ่งต้องบอกก่อนว่าห้องนอนผมไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนะแต่ผมขึ้นไปเคลียร์ปัญหาจัดการให้ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปถ่ายห้องนอนครับเราอยู่ห้องข้างล่างเนี่ยมันจะมีถึงชีสแท่งอันนึง ซึ่งชีสแท่งตัวเนี้ยมันมีลักษณะของความอร่อยมากมั้งน้องหมาเนี่ยหวงกันสุดๆแล้วคุณหมอแนนพยายามยั่วให้มันเกิดการปะทะผมคาดหวังว่าเขาจะไม่ทำถ้าไม่ทำก็แสดงว่าการเปลี่ยนจังหวะของเรานิดเดียวครับมีผลทำให้น้องหมาไม่กล้าหือกันเองการอะไรมั่งครับผมจะได้ระวังตัวไปก่อน
คือแดดเขาจะถือไม่เป็นน่ะแล้วก็
ก็คือคาบไว้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เนี่ยแล้วเขาจะไม่ให้ละเพราะว่า
แต่ผมรู้สึกว่าพอมันได้ตัวที่มันชอบมาก safe zone เขาคืออยู่ใต้โต๊ะ
ใช่ ไม่แล้วเขา
นิสัยเปลี่ยนด้วยชีสแห้ง
ถ้างั้นให้เอาเก็บอันนั้นออกเลย
อีกเอาไหม เก็บอันใหญ่ใช่ไหม
เอาออกเลยอย่าลังเลอย่าลังเลเอาออกเลยเอาออกเลยอย่าลังเลอย่าลังเลใช่แล้วก็ยื่นให้ตัวอื่นครับ
เอาออกเอาออกเอาออก หยิบออก
เอาแล้ว
งงกันใหญ่แล้วไม่เอาด้วยขนาดกระตุ้นให้เกิดสงครามแต่ไม่สงครามก็แสดงว่าจังหวะวันนี้
สร้าง
เจ้าของสามารถคุมสถานการณ์ได้ดีตั้งแต่เริ่มต้น
นี่คือแบบปวดมากนะ
ยังค่ะกำลังจะเพราะว่า
ทำไมไม่ตีกันน่ะ
ก็ดีแล้วนะแสดงว่าแค่จังหวะเราเปลี่ยนจังหวะนิดเดียวฟึบความหมายเปลี่ยนทันทีอะมาร์คเฟนบูลด็อกจะห่วงอะไรที่เขาชอบมากๆครับอย่างเช่นอาหารเนี่ยไม่ได้เลยนะเบามากนะ
ปล่อยชีสแล้ววิ่งชาร์จเจ้าของ
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับแล้วเวลาเขารู้สึกว่าเขาโดนกดดันมากๆกับสิ่งของกินนะส่วนมากเขาจะปล่อยชีสปุ๊บแล้วกัดมือเจ้าของเลย แสงแดดเนี่ยเวลาเขาเจอผมใช่ไหมครับผมนั่งลงกับพื้นปุ๊บน้องแสงแดดเนี่ยจะพยายามชวนเล่นพยายามกระโดดใส่ลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าผมจะพยายามไม่ยอมต่อให้ผมเป็นคนรักหมาขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามุดเรียกผมไปสอนเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือทำให้น้องหมายอมรับจังหวะแรกของผมก่อนต่อให้ผมทุนเป็นศูนย์ก็ตามผมจะเคลียร์ไป แล้วเวลาที่น้องหมานะครับเขารู้ว่าไม่ยอมข่มผมไม่ได้สิ่งที่น้องหมาส่วนมากจะชอบก็คือเขารู้สึกว่าผมแข็งแรงคราวนี้ครับผมเรียกปุ๊บเขาจะวิ่งมาหาเลย น้องหมาผมไม่ใช่ความรุนแรงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าความรุนแรงอ่ะหมาจะทำแค่เชื่อแล้วก็กลัว เอาเธอเอาแทนเธออิจฉานี่นะ สอนแบบเรื่องจังหวะเพราะว่าน้องหมาเขาจะเรียนรู้ครับแล้วก็คิดตามว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ prime time จังหวะที่ดีที่สุดถ้าเรียกแล้วไม่ไปเนี่ยจะหมดโอกาสแล้วนะเพราะฉะนั้นคือเราจะให้น้องหมาเขาคิดครับว่าถ้าเรียกควรจะมาเพราะฉะนั้นคือเราเล่นกับสมองครับเราจะไม่เล่นกับความดุดัน
หมอบโชว์ครูดิ
กินไหมคะ
เอาไว้เอาไว้นะ
เป้าข้าวนะ เป้าข้าวใช่ไหมน้อง
ก็ยืนของก่อนอ่ะถูกแล้วก็ให้น้องหมาครับก่อนสตาร์ทคือให้อยู่ซ้ายมือ ไม่ต้องเรียกเขานะแต่ประคองเขาอยู่เดินซ้ายตามซ้ายปุ๊บแล้วก็เดินกลับมา แล้วก็หยุดสวยๆกันอ่ะถูกคุณขวัญลองสั่งคอยปากเปล่านะ เก่งมาก
เก่งมาก
คอย
คอย
ไปด้านหลังเขาครับ นับ5ถ้าจะให้ดีหลังเขาเลย
ห้า
หลบหลังเขาเลยครับ ใช่ ผมสนใจ eye contact คือตัวนี้
ห้า
แล้วกลับมาข้างๆก่อนแล้วก็ชมเก่งมาก
เก่งมาก
คอย
คอย
ยืนด้านหน้าแล้วหันหน้าเข้าหาเขาครับ ใช่ นี่ผมใจนี้
สองสามสี่ห้า
แววตาที่เขามอง
แล้วไงนะกลับใช่ไหมคะ
กลับแล้วครับแล้วก็ชมเก่งมาก
เก่งมาก
เดินวนรอบหนึ่งครับ คอย ทวนเข็มนาฬิกาครับ
คอย
นี่สนใจนี้ เวลาเราเดินแล้วเขาสนใจเราไหมนี่ ชมเว่อร์เวอร์เลยครับ เก่งมากแล้วก็ถอดสายออกเลย
เก่งที่สุดเล ย
คอย หนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมสนใจนี้ eye contact ระหว่างทำเห็นไหม
เก่งมาก
ด้านหลังครับ คอย
คอย
ผมสนใจนี้ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อาการความร่วมมือ
เก่งมาก
ด้านหน้านะครับ คอย
คอย
เห็นไหมครับ นี่คือความใส่ใจที่เขาให้เอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก่งมากเดินวนรอบเดียวครับคอย
เก่งมากคอย
แล้วผมอยากให้คุณแนนชมเว่อร์เลย เก่งมาก ก็เพิ่มแค่ leader walk เข้าไปหน่อยกับน้องแสงแดดนะครับ เพื่อให้น้องแสงแดดเนี่ยเขารู้ สนใจว่าน้องหมาเขาจะอยู่นิ่งไม่นิ่งนะ ผมสนใจ reaction หรือท่าทางเขาระหว่างที่เราสั่ง eye contact มีไหม ตัวนี้นะฮะครับที่เป็นการเริ่มต้นทำให้น้องหมามีโฟกัส ซึ่งตัวนี้ถ้าฝึกทุกวันครับ จะทำให้น้องหมาเนี่ยเขาชินกับการมองและเกิดการยอมรับที่มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องรอให้น้องหมาก่อเรื่องครับ เราสามารถฝึกได้ทุกวันครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย